เฮ้ย อ้าว แบตหมด แหม ดีนะเอาที่ชาร์จมาด้วย เฮ้อ ไม่ HYPER PIXEL สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL กับผมวรชาติสดศรีนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะตอนนี้เราได้เพิ่มช่วงใหม่นะครับ คือช่วงของ DIY by HYPER PIXEL นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้ใครหลายๆคนคงจะเห็นสถานการณ์ตัวอย่างไปแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างภาพหลายๆคนคงปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่าอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการถ่ายภาพให้สวยเนี่ยก็คือคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ เพราะว่าสมัยนี้คงไม่มีใครนะครับถ่าย JPEG หลังกล้องแล้วก็เอาไปโพสต์ลง Facebook กันสักเท่าไหร่ ยกเว้นว่างานที่มีความสำคัญแล้วก็รีบด่วนนะครับ แต่ส่วนมากๆแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ในการถ่ายไฟล์ RAW แล้วก็เอาไฟล์ RAW ไปตกแต่งเพิ่มเติมหรือแก้ไขในคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Lightroom โปรแกรม Photoshop นั่นเอง คราวนี้นะครับอีกหนึ่งปัญหาที่เจอบ่อยมากที่สุดนั่นคือว่าอุปกรณ์ที่ใช้งานนะครับอย่างเจ้าตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ของ Apple เนี่ยใครที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple คงจะมีปัญหาหนักมากเลยนะครับกับเรื่องของสายชาร์จครับเพราะเนื่องจากว่าสายชาร์จของ Apple นั้นมีขนาดค่อนข้างเล็กนะฮะนี่เดี๋ยวผมให้ดูเลยนี่สายมันจะเล็กๆหน่อย แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งสายชาร์จของโน้ตบุ๊กหรือ MacBook Pro นะครับของ Apple เนี่ยจะเป็นแบบแม่เหล็กก็แตะเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ดูดติดเลยซึ่งเขาบอกว่ามันช่วยในการปลอดภัยเวลาเดินเตะแล้วมันไม่ร่วงลงมาทั้งเครื่องนั่นเองครับแต่ทีนี้เจ้า MagSafe ตัวนี้เนี่ยปัญหาที่สำคัญที่สุดคือสายมันไม่ได้ต่างอะไรกับสาย iPhone เลยนะเห็นไหมฮะมันจะเป็นสายเส้นเล็กๆซึ่งปัญหาหลักที่เราจะเจอบ่อยมากที่สุดเลยก็คือหนึ่ง ตัวขั้วต่อตรงนี้นะครับของเขาเนี่ยที่เราสามารถอ้าล็อกได้เนี่ยมันจะชอบขาดเห็นไหมตัวนี้ขาดเรียบร้อยแล้ว เก็บไว้โดนความร้อนพลิกไปพลิกมาสายเปื่อยแล้วก็ขาดทำให้หลายๆคนอาจจะต้องทำตัวข้อต่อนะครับกันสายมันขาดบางคนก็มาเปื่อยขาดตรงหัวที่เชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์นะฮะซึ่งก็จะบอกได้เลยว่าไม่ว่าคุณจะป้องกันแบบไหนดีขนาดไหนไม่นานไม่กี่ปีเดี๋ยวมันก็ขาดแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดหลายๆคนก็ตัดใจโดยการที่ไปซื้อ Power Save ใหม่นะครับ หลายๆคนที่ตัดสินใจไปซื้อ ADAPTER ใหม่นะครับ ADAPTER ใหม่เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าเมื่อคุณไปถามที่ร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านที่ขายอุปกรณ์ทางด้านคอมหรือขายพวกอุปกรณ์จำพวก Apple ทั้งหลายเนี่ยของแท้จะขายอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของที่เป็นลักษณะเหมือนเลียนแบบนะครับหรือของ Copy แท้ๆจากเซินเจิ้นเนี่ยก็จะประมาณพันไปปลายถึง สองพัน บาทนะครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่ามีราคาค่อนข้างสูงนั่นเองวันนี้นะครับก็เลยจะถือโอกาสมาแชร์ประสบการณ์แนะนำเทคนิคที่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบและก็ทำได้ง่ายๆนั่นก็คือเปลี่ยนสายชาร์จที่พังของคุณนะครับของตัว ADAPTER Apple Note MacBook Air นะครับ ให้เป็นสายเส้นใหม่นี่แบบนี้เลยเห็นไหมครับ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าสายเส้นนี้ผมสั่งซื้อมาจาก Lazada นะครับ ก็ได้มาเป็นโรงงานที่จีนนะครับ ในราคาเพียง สองร้อย กว่าบาทอ่าอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ไปหากันเอาเองแล้วกันนะครับ ซึ่งสายตัวนี้เนี่ยพอไปหามาแล้วนะครับ ผมใช้ MacBook Pro สิบห้า นิ้ว มันก็จะต้องเป็นตัวที่ชาร์จ แปดสิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับ ไม่สามารถใช้แบบ หกสิบ วัตต์ได้ ทีนี้ผมก็เลยจะใช้ตัวชาร์จเก่านะครับ ซึ่งแน่นอนคุณภาพย่อมดีกว่าที่ชาร์จเทียบอยู่แล้ว ในขณะเดียวกัน ผมก็จะทำการเปลี่ยนสายเส้นนี้ที่เปื่อยขาดเนี่ยในเพียงแค่ราคา สองร้อย กว่าบาทนะแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันต้องยากแน่ๆเลยนะครับ ขอบอกไปเลยครับว่าสนุกแล้วก็ง่ายมากๆ นั้นเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าครับ คราวนี้นะครับเราจะมาดูว่าเราจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการที่เราจะมาซ่อมอุปกรณ์คือ ADAPTER power adapter ของตัว MacBook Pro นะครับ สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องมีครับก็คือนี่เลยเข้าไปในเว็บ Lazada นะครับ แล้วคุณก็ไปหาตัวสายชาร์จแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นเขาเรียกว่าสาย MagSafe แปดสิบห้า วัตต์นะครับของตัว MacBook Pro นะฮะราคาก็อยู่ที่ สองถึงสามร้อย แหละประมาณนี้แหละฮะลองไปหาดูไม่แพง ถัดมาครับก็ต้องแน่นอนครับมีตัวตะกั่วบัดกรีนะครับ ตัวเจลล้างหัวตะกั่วนะครับ แล้วก็ต้องมีตัวนี้นี่เห็นไหมฮะนี่ก็คือตัวหัวแร้งนะครับเรียกว่าหัวแร้งซึ่งผมก็ไม่ได้จบด้านเขาเรียกอะไรอิเล็กทรอนิกส์สักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าก็เดี๋ยวจะลองทำดูไม่น่าจะยากนะฮะน่าจะสนุก ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวนี้คีม นะครับซึ่งไม่ใช้กรรไกรนะครับต้องใช้คีมที่มีความหนาและแข็งของเหล็กพอสมควร เพื่อจะต้องทำการอ้าไอ้เจ้าตัว ADAPTER ตัวนี้ออกมานะครับ ถัดมาเราต้องมีนี่เลยครับกาวตาช้างนะซึ่งจะตาช้างตาอะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้มันติดแน่นทนนาน เพราะว่าเมื่อเราประกอบเสร็จเราจะต้องใช้กาวตัวนี้ครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการเลยดีกว่านะครับว่าเราจะทำการสำรวจเจ้าตัว power adapter ตัวนี้ยังไงโอเคนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราจะเห็นว่า power adapter เนี่ยเขาก็จะมีตัวขั้วเสียบข้างล่างซึ่งสามารถถอดเข้าและถอดออกได้ก่อนนะครับคุณจะต้องทำการถอดสายตัวนี้ออกก่อนครับ ถัดมานะครับผมแนะนำให้คุณทิ้งมันเอาไว้สัก สองถึงสาม วันนะครับเพื่อให้มันคายประจุแบตเตอรี่ เพราะไม่งั้นคุณอาจจะโดนไฟฟ้าช็อตได้นะฮะ ถัดมาครับคุณจะต้องใช้นี่เลย คีมตัดลวดนะครับหรือว่าเป็นคีมปากนกแก้วหรือเป็นคีมปากแหลมอะไรก็ได้แล้วแต่ที่คุณจะต้องทำการเปิดมันออกมา ขั้นตอนนะครับให้คุณทำการเปิดตัวที่พับสายนะครับขึ้นมาครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับพอเมื่อคุณเปิดตัว power adapter ขึ้นมานะครับคุณก็แค่ทำการวางมันลงไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวางของไว้ตรงนี้เลย นี่วางลงไปแบบนี้ครับวางลงไปแบบนี้เลยเสร็จแล้วคุณก็ใช้ตัวคีมตัวนี้นะครับซึ่งมันจะมีแรงมหาศาลในการที่คุณจะง้างมันออกมาเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาได้ทำการอัดกาวแล้วก็รวมไปถึงการใส่สลักเข้าไปค่อนข้างแน่นหนาพอสมควรและมันไม่มีน็อตแม้แต่ตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าจะหารูขันน็อตของมันผมบอกไว้เลยเสียใจครับคุณต้องใช้คีมตัวนี้นะครับงัดออกมาด้วยการแหย่เข้าไปในช่องตัวนี้ครับ เสร็จแล้วพอเมื่อแหย่เข้าไปให้คุณง้างมันออกมาครับแบบนี้ แค่นั้นเองเสร็จแล้วนะครับพอเมื่อคุณแงะมันเสร็จคุณก็จะเห็นแผงวงจรข้างในให้ระวังนะครับคุณจะเห็นว่าข้างในมันเป็นแผงทองแดงแล้วก็ขดลวดอยู่ให้ทำการง้างมันออกครับ นี่แบบนี้นะครับพอเมื่อคุณง้างมันออกไม่จำเป็นต้องง้างมันออกมาทั้งหมดนะครับเอาแค่พอสมควรก็พอเสร็จแล้วคุณจะเห็นว่ามีสกอตเทปอยู่คุณจำเป็นจะต้องทำการบัดกรีสายไฟสองเส้นนะครับถ้าคุณดูจากอะไหล่คุณจะเห็นว่ามันมีสายไฟอยู่สองเส้นดำกับขาวนะครับ เสร็จแล้วคุณจะต้องทำการนี่เลยครับแกะสติกเกอร์ตัวนี้ออกเพื่อที่จะเอาแผ่นทองแดงง้างออกมาแล้วทำการบัดกรีเอาสายไฟอันนี้อันเก่านะครับเอาออกมาก่อนพอบัดกรีสายไฟสองรูนี้ออกมาสิ่งที่คุณจะต้องทำถัดมาก็คือเอาสายไฟอันใหม่สองอันนี้บัดกรีด้วยตะกั่วคืนกลับเข้าไปเสร็จแล้วก็ทำการประกอบทั้งหมดแล้วก็แปะกาวตาช้างครับ คราวนี้เราจะมาลองทำกันดูนะครับว่าถ้าเราจะต้องทำการแงะเจ้าตัวนี้ออกมาเพื่อที่จะทำการบัดกรีนะครับเอาตัวตะกั่วของตัวเก่าออกเพื่อเอาสายไฟออกแล้วค่อยเอาตัวใหม่เสียบเข้าไปเนี่ยสภาพจะเป็นยังไง แต่อย่าลืมนะครับให้สังเกตดูดีๆว่าสายสีขาวอยู่รูไหนสายสีดำอยู่รูไหนนะครับและอย่าใส่สลับกันนะครับ ทีนี้นะครับพอเมื่อเราเปิดมาคุณจะเห็นว่ามีสายไฟอยู่ตรงนี้นะครับ สายไฟตรงนี้เนี่ยไม่ต้องไปตัดมันออกนะครับก็ให้มันเก็บมาไว้ลักษณะอย่างนั้นแต่พอเมื่อตรงนี้คุณถอดแผ่นทองแดงออกมา ซึ่งมันประกบอยู่ด้านข้างคุณก็จะเห็นไหมฮะว่าตรงนี้เนี่ยทองแดงที่มันเคยเสียบอยู่ตรงนี้นะครับลักษณะแบบนี้ตอนนี้เปิดออกมาแล้วคุณก็จะเห็นว่ามันจะมีแผงวงจรพอเมื่อคุณแกะพลาสติกออกมา คุณก็จะเจอแผงวงจรที่อยู่ลักษณะแบบนี้ครับ ตรงนี้คุณจะเห็นรอยตะกั่วใหญ่ๆสองอันซึ่งมีขนาดใหญ่สังเกตจากสายไฟสีดำและสีขาวที่มีปลายสีเขียวตรงนี้นะครับ สีดำและสีและปลายสีเขียวตรงนี้คุณจะเห็นว่ามีรอยตะกั่วใหญ่ๆสองอันนั่นแหละครับคืออันที่คุณจะต้องจี้มันออกเพื่อทำการเอาสายไฟออกนั่นเองครับ คราวนี้ผมจะลองใช้ตัวหัวแร้ง ตัวนี้นะครับคุณจะเห็นว่านี่คือตัวเจลละลายตะกั่วนะครับซึ่งเราใช้สำหรับการล้างหัวแร้งในกรณีที่มีตะกั่วติดที่ปลายหัวแร้งมากเกินไป และนี่ก็คือตัวเส้นตะกั่วที่เราจะต้องเอามาทำการบัดกรีนะครับคืนเข้าไปให้กับตัว ADAPTER และนี่นะครับก็จะเป็นตัวตะกั่วนะครับที่เราต้องทำการมาบัดกรีคืนในส่วนนี้ของตัว power adapter ของเราตรงนี้นะครับ อันนี้เราจะมาลองจี้ดูครับ ไปแล้วครับหนึ่งเส้นนะครับ คราวนี้เรามาลองเส้นที่สอง อ่าคราวนี้เส้นที่สองก็จะเห็นได้ว่ามันเริ่มเริ่มจะละลายนะฮะเอาตัวหัวแรงกดๆมาลงนิดนึง ครับ กดกดนิดนึง ก็จะเห็นว่ามันก็จะออกได้เหมือนกัน ต้องระวังความร้อนด้วยนะฮะ เห็นได้ว่ามันไม่ยอมลงนะฮะ โอเค อันนี้ก็คือสายไฟใหม่นะครับ คุณก็จะเห็นว่ามันมีสองสาย เมื่อกี้จะเห็นได้ว่าสายสีดำนั้นจะอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ สายสีขาวจะอยู่ฝั่งทางด้านนี้ ลักษณะแบบนี้นะครับ คราวนี้เราจะต้องทำการเอาสายสีดำสายสีขาวใส่เข้าไปแล้วทำการบัดกรีตะกั่วนะครับ เพื่อเชื่อมต่อให้มันติดเข้าไปอยู่ตามที่เดิมของมัน ทีนี้เราจำเป็นมากนะครับที่เราต้องทำการ เอามันใส่คืนเข้าไปในรูของมัน โอเค ซึ่งไปแล้วสีดำถัดมาครับสีขาว อ่าเห็นไหมฮะ ตรงนี้ผมใส่คืนเข้ามาแล้ว ทั้งสีดำและสีขาว เสร็จแล้วผมจะต้องทำการ นี่เลยครับ เตรียมตัวบัดกรี อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยคราวนี้ผมจะต้องบัดกรีที่สีดำและสีขาวให้มันกลับไปอยู่ในสภาพเดิม อ่าโอเค เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งอันนะครับ ถัดมาฝั่งนี้ คราวนี้เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าเราได้ตัว สายต่อนะครับ ที่ทำการเชื่อมโยงกับตัวแผงวงจรเรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งอื่นที่เราต้องมานั่งเช็คนะครับ ก็คือว่าต้องดูนะครับว่ามันมีอะไรนั้นไปเกี่ยวข้องกับส่วนอื่นบ้างหรือเปล่านะฮะ ซึ่งในตัวอย่างนี้คุณก็จะเห็นว่าเหมือนมันจะมีอยู่ฝั่งนี้อยู่นิดนึงนะฮะ ที่เหมือนจะบัดกรีไปโดนตัวข้างๆนิดนึงนะฮะ คุณต้องระวังมากๆเลย เพราะว่าตรงนี้อาจจะมีผลที่ทำให้ มันนั้นอาจจะมีเอฟเฟกต์ในเรื่องของไฟรั่ว ไฟเกิน ไฟช็อตได้นะฮะ ก็ต้องแนะนำให้ ขยับมันออกมานิดนึง อืม โอเค โอเค อ่ะ เรียบร้อย คราวนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการประกบมันคืนเข้าไปที่เดิมครับ ซึ่งก็แน่นอนนะฮะ เมื่อกี้เราง้างมันออกมาแล้ว คราวนี้เราก็ต้องง้างมันคืนเข้าไปที่เดิม ตรงนี้จะเห็นว่ามีเจลกันความร้อนนะฮะ เหนียวๆ ก็ให้มันอยู่ของมันอย่างเงี้ยต่อไปนะฮะ ประกบพยายามครับ พยายามประกบมันเข้าไปที่เดิม นะครับ เมื่อสักครู่นี้จะมีแผ่นพลาสติกใสๆติดอยู่ตรงนี้นะฮะ เราก็เอามันมาประกบติดคืนไปที่เดิมเช่นเดียวกัน โอเค คราวนี้พอเมื่อประกบเข้าไปแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำถัดมาก็คือ เอาเจ้าตัวแผ่นแม่เหล็กตัวนี้นะครับ กลับมาเสียบคืนสู่ที่เดิมนั่นเองครับ นี่นะฮะ สังเกตรอยเว้าตรงนี้นะครับ เอามาเสียบคืนที่เดิม เสียบคืนปั๊บนะครับ แล้ววนรอบไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ปั๊บนะฮะ ก็มาเสียบต่ออีกสลักอีกฝั่งหนึ่งเข้าไป นี่นะฮะ เสียบสลักฝั่งนี้เข้าไป ให้เข้านะฮะ เอาให้เข้า โอเค อ่า เรียบร้อย ยอดเยี่ยมมาก คราวนี้เสียบกลับเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะ ประกอบมันได้ละ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการวางคืนเข้าไปในเบ้าเดิม ของมัน โดยที่ตัวสายไฟเนี่ย มันจะต้องวางคืนเข้าไปในรูปนี้ เห็นไหมฮะ วางคืนเข้าไป อืม ค่อยๆยัดเข้าไปนะฮะ มันจะแน่นๆนิดหนึ่ง นี่ ฝั่งนี้ใส่คืนกลับไปให้เรียบร้อย พอเมื่อคืนกลับไปเรียบร้อยเสร็จนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องทำต่อมาก็คือ เตรียมตัวประกบชิ้นนี้เข้าไปครับ เอาฝาอีกด้านหนึ่งมาเห็นไหมครับ เตรียมตัวประกบมันเข้าไป ไล่จากข้างล่าง ตูด Apple ขึ้นมาก่อน นะครับ อ๋อ ก็ผิด ไล่จากตรงด้านบนของตูดของโลโก้ Apple ก่อนนะครับ เนี่ย ไล่ ไล่ ไล่จากโลโก้ด้านนี้ นะครับ ประกบเข้าไป นะฮะ ใบไม้ Apple สังเกตที่ดีนะฮะ ฝั่งนี้นะครับ ประกบเข้าไปครับ โดยที่ก่อนที่เราจะทำการประกบตรงนี้เนี่ยนะฮะ เราจะเห็นได้ว่าชิ้นส่วนของมันนั้นมีการเหมือนบินบินออกมา เพราะเนื่องจากว่าเป็นสลักดั้งเดิมของเขานะฮะ มันไม่ได้ใช้น็อต เราเลยจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ถัดมานั่นก็คือ กาวตาช้างครับ แน่นอนครับ ซื้อมาใหม่ๆ ต้องเจาะก่อนนะฮะ เขาจะเอาตัวกาวตาช้างนะฮะ มาเป็นตัวประสานแทนสลักอันเก่าที่มันหักไปนะฮะ อืม ชึบ นี่เลยครับ คุณก็แค่เอากาวตัวนี้หยอดเพียงเบาๆครับ ไล่ไปตามขอบ พอสมควรนะฮะไม่ต้องหนามาก รวมไปถึงฝั่งนี้ด้วยนะฮะ ด้านข้าง แต่ด้านบนไม่ต้องนะครับด้านบนเราจะไม่ต้องทำ เราจะไล่แค่ด้านข้างพอ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการประกบฝาเข้าไปครับ โดยไล่จากฝาด้านล่างก่อนนะครับ ซึ่งก็แน่นอนฮะมันก็จะแน่นๆหน่อย อาจจะประกอบดูเหมือนจะยากนิดนึง ระวังอย่าให้กาวเปื้อนมือนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ประกบไปแล้วนะฮะ ค่อยๆไล่ไปทีละจุดครับ เสร็จแล้วพอมาถึงตรงด้านบน ตรงด้านบนนั้นก่อนที่เราจะทำการประกบทั้งหมดให้เราเอาตัว เขี้ยวตัวนี้ครับของเขา ออกมาใช้งาน กาวตาช้างใครที่ใช้เสร็จแล้วนะครับไม่อยากให้มันแข็งก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะครับแล้วจะมาใช้ได้อีก แช่ช่องธรรมดาเนี่ยนะครับช่องพักเนี่ยนะฮะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่เราต้องประกอบเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อให้มันงัดกับตรงนี้ ลักษณะของมันคือจะเป็นเหมือนกลไกในการงัด ตัวชิ้นส่วนของแม็กขึ้นมา ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับเขาก็จะมีแผ่นเหล็กประกบอยู่ เดิมทีมันก็จะมีสลักเล็กๆนะฮะ แต่สลักของมันก็จะดูงอนแง่นพอสมควรแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะหลุด เพราะนั้นผมถึงได้บอกนะครับกาวอย่าใส่ถึงข้างบนนะครับเพราะถ้ากาวใส่ถึงข้างบนเนี่ยตรงนี้โซนนี้ทั้งหมดไม่ต้องทานะครับเพราะเดี๋ยวมันจะทำให้มันติดไปด้วย อ่าคราวนี้เราก็จะทำการบีบเข้าไปครับ บีบเข้าไป พอคราวนี้เราบีบได้จนเข้าล็อกเรียบร้อยแล้วเราจะเอามันนะครับ ไปวางหาอะไรหนักๆทับเพื่อที่พร้อมสำหรับใช้งานเมื่อกาวแห้งนั่นเองครับนั้นตอนนี้คุณมีความสำคัญมากนะครับที่ต้องไปหาที่หนักๆทับมัน คราวนี้นะครับกาวของเราก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาลุ้นกันนะฮะว่าผลงานของการบัดกรีของผมนั้นจะเจ๊งหรือจะเจ๊านะฮะอาจจะเสียบแล้วระเบิดควันตุ้มขึ้นมาเลยก็ได้นะฮะซึ่งตอนนี้นะฮะเราจะต้องทำการเอาตัวสาย ADAPTER ของมันมาใส่นะครับบางคนอาจจะเป็นสายขั้วสั้นๆนะฮะก็ไม่เป็นไรแต่เห็นว่า ADAPTER ของผมนี่ใหญ่มากนะฮะแต่สายออกมาที่เครื่องคอมนั้นเส้นเล็กมากนะฮะมันก็เลยไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันถึงหักค่อนข้างง่ายทีนี้เราจะต้องเอาตัว MagSafe นะครับจะมีตัวพลาสติกตรงนี้นี่เห็นไหมฮะเป็นพลาสติกดึงออกมาก่อนนะครับมันถึงจะทำการเสียบได้ผมจะลองทำการเสียบปลั๊กเข้าไปก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับถ้าระเบิดเสียบเข้าไปไฟเข้าผมมั่นใจว่าระเบิดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะวางมันไว้ห่างๆจะดีกว่านะครับ ผมว่าวางไว้ห่างๆก่อนเผื่อมันระเบิดใส่หน้า ปึ๊บ เฮ้ย ไม่ระเบิด ว้าว อ่า ถ้าอย่างนี้มีลุ้นนะครับ เราจะมาลองเสียบดูนะฮะ ถ้าเสียบแล้วไฟสีส้มขึ้น แปลว่าเรารอดครับ แต่ถ้าเสียบแล้วไม่มีไฟขึ้น แปลว่าเจ๊งครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการแกะทำใหม่ เอาละครับ ลองดูนะครับ เสียบปุ๊บ เฮ้ย ไฟขึ้นแล้ว รอเป็นไฟสีส้ม เย้ ไฟสีส้มมาแล้ว เย้ สุดยอดครับ สุดยอด ตบมือให้กับตัวเองเลยครับ ตบมือให้กับตัวเองเลยนะครับ สุดยอดมากๆเลย อ่ะ คราวนี้อยากจะรู้แบตเตอรี่หมดเกลี้ยงเลย เสียบแล้วไฟสีส้มของแท้ต้องเปิดติดครับ ติดไหม เย้ ติดเรียบร้อยแล้วเนี่ย มีเสียงดังขึ้นมาแล้ว หน้าจอสว่างขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ DIY by HYPER PIXEL นะครับ โดยการซ่อมตัว Power ADAPTER ของ MacBook Pro นะครับ คลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบช่วยกดไลค์ด้วยครับ แล้วก็ใครที่คิดว่าใช่กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ โอกาสหน้าเราจะมาสอนคุณประดิษฐ์ DIY ซ่อมแซมอุปกรณ์ถ่ายภาพใดๆกับกันอีกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆก่อนใครครับสำหรับวันนี้ผมวรชาติสดศรีต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถึงเวลาต้องไปแต่งรูปต่อแล้วฮะ รูปเหลือเยอะเหลือเกิน วันนี้คงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ HYPER PIXEL บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ